มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดประวัติพันโทลัดดา ดักเวิร์ธ สว ลูกครึ่งไทยในอเมริกา ตัวเต็งขึ้นแท่นรองประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปค่ะ สื่อระดับโลกนะคะ นิวยอร์กไทม์ ยกให้นางสาวลัดดา แทมมี่ ดักเวิร์ธ ซึ่งเป็นตัวเต็งในการนั่งตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ หากว่านายโจ ไบเดน ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ หนังสือพิมพ์ The New York Times นะคะ รายงานถึงแหล่งข่าวภายในพรรคเดโมแครตนะคะ ว่าทีมหาเสียงของโจไบเดนประทับใจ ในการสัมภาษณ์เบื้องต้นของพันโทหญิงแทมมี่ลัดดาดักเวิร์ธ และยกให้เธอเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีโอกาสจะเข้ามาเป็นตัวแทนพรรคในตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ แทมมี่ดักเวิร์ธนะคะ เกิดที่กรุงเทพมหานคร คุณแม่เป็นคนไทย และคุณพ่อเป็นทหารชาวสหรัฐ เธอใช้ชีวิตวัยเด็กในประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซีย ก่อนที่คุณพ่อของเธอนะคะจะตกงาน และย้ายครอบครัวไปตั้งถิ่นฐานที่รัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนเธออายุได้ สิบหก ปีค่ะ ช่วงแรกของการกลับแผ่นดินเกิดของคุณพ่อนะคะ แทมมี่ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เนื่องจากทางบ้านประสบปัญหาทางการเงิน จนเธอต้องไปขายดอกไม้อยู่ริมถนนในตัวเมืองฮอนโนลูลู แต่เธอก็สามารถเรียนจบในระดับชั้นปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยฮาวายได้สำเร็จค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เธอได้ย้ายไปยังวอชิงตันดีซี เมืองหลวงของสหรัฐ เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโท และระหว่างที่เรียนอยู่นะคะ สมัครเข้าร่วมในศูนย์ฝึกกองกำลังสำรอง เพื่อที่จะได้นำมายื่นเป็นหน่วยกิต แม้จะไม่ได้อยากเป็นทหารในตอนแรกนะคะ เพราะว่าความฝันของเธอก็คือ การเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสถานทูตสหรัฐ ที่ได้ไปประจำการตามประเทศต่างๆทั่วโลก แต่พอผ่านการฝึกมาได้ เธอตกหลุมรักการเป็นทหาร จนตัดสินใจเลือกรับใช้ในชาติ ในตำแหน่งนักบินเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ แต่ก็ยังคงไม่ทิ้งความฝันที่จะเป็นทูตแต่อย่างใดค่ะ ช่วงสงครามอิรักปี สองพันสี่ แทมมี่ ดักเวิร์ธนะคะ เป็นหนึ่งในทหารที่อาสาไปประจำการ ที่ตะวันออกกลาง ได้เสียขาทั้งสองข้างในระหว่างปฏิบัติภารกิจ จากการที่เฮลิคอปเตอร์ที่เธอโดยสารตกนะคะ แม้ว่าเพื่อนทหารของเธอจะสามารถบังคับเครื่องลงจอดได้ แต่บริเวณที่เธอนั่งอยู่นั้นก็ไม่ปลอดภัยนะคะ จนเป็นเหตุให้ต้องเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตค่ะ สุดท้ายเธอเอาชีวิตรอดกลับมาได้ด้วยความช่วยเหลือของทหาร ที่เดินทางไปในเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกันนะคะ นอกจากนี้เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เธอหมดสิทธิ์ขับเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็นงานหลักของเธออีกด้วยค่ะ ยังทำให้เธอหมดความตั้งใจที่จะเป็นนักการทูตตามที่ฝันเอาไว้ด้วยค่ะ แม้จะสูญเสียความสามารถในการเดินนะคะ แต่เธอก็ได้กลายมาเป็นแกนนำในการเรียกร้อง สวัสดิการและก็สิทธิประโยชน์ให้กับทหารผ่านศึก จนทางพรรคเดโมแครตนะคะ ได้เข้ามาทาบทามให้เธอลงสมัครในตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในรัฐอิลลินอยส์ค่ะ ภายหลังเธอได้ตอบรับคำชวน และเข้ามาเป็นนักการเมืองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ในการลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรกเมื่อปี สองพันหก นั้น แทมมี่ ดักเวิร์ธนะคะ แพ้คู่แข่งจากพรรครีพับลิกัน ได้อย่างเฉียดฉิวนะคะ และแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสสอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่เธอก็ถูกแต่งตั้งให้ทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการ กระทรวงทหารผ่านศึกของรัฐอิลลินอยส์ค่ะ ก่อนจะถูกเลื่อนตำแหน่งให้ไปเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทหารผ่านศึกสหรัฐในปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบสอง แทมมี่ ดักเวิร์ธนะคะ ได้กลับมาท้าชิงตำแหน่งสสของรัฐอิลลินอยส์อีกครั้งหนึ่ง โดยเปลี่ยนจากเขต หก ที่ลงสมัครคราวที่แล้วมาเป็นเขต แปด และเธอก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างขาดลอย กลายเป็นสสหญิงคนแรกที่เป็นผู้พิการ และเป็นสมาชิกสภาคองเกรสคนแรกนะคะ ที่เกิดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ อีก สี่ ปีถัดมานะคะ เธอลงสมัครเลือกตั้งวุฒิสมาชิกในเก้าอี้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของประธานาธิบดีบารักโอบามา โดยครั้งนี้เธอเอาชนะสว มาร์คเคิร์ก จากรีพับลิกันเจ้าของเก้าอี้เดิม และได้ขยับไปทำหน้าที่ในสภาสูงของสภาคองเกรสจนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับการทำงานในฐานะสวนั้นนะคะ แทมมี่ ดักเวิร์ธเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมากในการทำงาน เกี่ยวกับทหารผ่านศึก รวมถึงด้านอื่นๆของกองทัพนะคะ เรื่องราวที่เธอประสบมาช่วงทำงานก่อนหน้านี้ ทำให้ผู้คนต่างเปิดใจกับเธอ และตัวเธอเองก็ไม่เคยลืมเรื่องดังกล่าวเช่นกันค่ะ เธอกล่าวว่าไม่มีวันใดเลยที่เธอตื่นมาแล้ว ไม่ได้นึกถึงช่วงเวลาที่แดนมิลเบิร์กนะคะ ช่วยพาเธอออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ตอนนั้น เธอคิดอยู่เสมอว่าเธอจะไม่ยอมให้แดนรู้สึกเสียใจ ที่เคยช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ค่ะ แดนมิลเบิร์กนะคะ คือทหารเกษียณอายุราชการ ที่เข้าร่วมเหตุการณ์ที่อิรักเมื่อปี สองพันสี่ และเป็นผู้นำเฮลิคอปเตอร์ที่ลงจอดก่อนจะพาร่างของแทมมี่ ที่ไม่สมบูรณ์ให้มีชีวิตรอดค่ะ ในฐานะประชาชนอเมริกัน ตัวเขาเคยลงคะแนนให้โดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันสิบห หก และยืนยันนะคะว่าเขาเองไม่คิดจะลงคะแนนให้ประธานาธิบดีคนเดิมอีกต่อไปค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ดามิลเบิร์กเอง ก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าจะสลับขั้วมาลงคะแนนให้โจไบเดนหรือไม่ เพราะเขาต้องการทราบเสียก่อนว่าผู้ที่จะมาเป็นตัวเลือก ในฐานะรองประธานาธิบดีคือใคร เพราะเขาคงรู้สึกไม่สบายใจ หากว่าคนคนนั้นมีแนวคิดหัวก้าวหน้าจนเกินไปค่ะ และหนึ่งในผู้สมัครที่ทำให้เขารู้สึกไว้วางใจ และพร้อมที่จะเปลี่ยนใจมาลงคะแนนให้พรรคเดโมแครตได้ก็คือแทมมี่ ดักเวิร์ธ เขาเชื่อว่าอดีตทหารหญิงที่เขาเคยช่วยชีวิตเอาไว้นั้น มีแนวคิดที่อยู่ตรงกลางเพียงพอที่จะทำให้คนที่เคยเลือกโดนัลด์ทรัมป์นั้นสามารถเปลี่ยนใจมาเลือกอีกฝั่งได้ค่ะ แม้ว่าแทมมี่ ดักเวิร์ธนั้นจะไม่ใช่ชื่อที่ถูกนำมาพูดถึงบ่อยนักนะคะ ในการพูดคุยกันของเหล่าที่ปรึกษาในวอชิงตัน เนื่องจากเธอไม่ใช่สวที่พยายามไต่ขึ้นไปยังตำแหน่งสูงๆ เพื่อจะมีผลงานเป็นที่เตะตาจนถูกทาบทาม เธอไม่ได้มาจากรัฐที่คะแนนสูสีกับฝั่งริพับลิกันนะคะ ซึ่งการเลือกผู้สมัครรองประธานาธิบดีหลายคนมักจะถูกพิจารณาจากคุณสมบัติดังกล่าว เธอไม่ใช่คนเชื้อสายแอฟริกันอเมริกัน ซึ่งเหล่าผู้บริหารพรรคเดโมแครตมองว่าโจไบเดนนั้น ควรจะเลือกผู้หญิงผิวดำ เพื่อดึงคะแนนจากเหล่าผู้ที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางด้านสีผิว ซึ่งกำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้มากกว่าค่ะ แต่ถ้าเลือกจากคุณสมบัติเข้ากันได้กับตัวผู้สมัครประธานาธิบดีแล้วนะคะ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าแทมมี่ ดักเวิร์ธคือคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมมากคนหนึ่งค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ โจเอล เบเนสัน หัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์ ทีมหาเสียงของประธานาธิบดีบารักโอบามา และฮิลลารีคลินตันนะคะ มองว่าสวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย ห้าสิบสอง คือคนที่มีมุมมองทางการเมืองคล้ายกับโจไบเดน คืออยู่ตรงกลางค่อนไปทางซ้าย และมีประสบการณ์ทั้งการเป็นสสแล้วก็สวมาแล้วนะคะ ยังไม่รวมถึงการเป็นทหารผ่านศึกที่จะช่วยดึงคะแนนจากคนในกองทัพได้อีกด้วยค่ะ ทางด้านแทมมี่เองก็เชื่อมั่นว่าเธอสามารถโต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในแบบที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ แม้แต่หนึ่งในหัวข้อที่ทรัมป์นำมาใช้โจมตีฝั่งตรงข้ามก็ตาม ว่าเป็นผู้ที่ไม่รักชาติ ไม่เคารพต่อธงชาติแล้วก็เพลงชาติสหรัฐอเมริกา พร้อมทั้งประณามคนที่นำสัญลักษณ์ของชาติเข้ามาเกี่ยวข้องกับการประท้วงอยู่บ่อยครั้ง เกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ เธอสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำนะคะ ว่าหากวันใดวันหนึ่งที่ตัวเธอ คุณพ่อของเธอ น้องชายของเธอ หรือว่าสามีของเธอ ต้องจากไป งานของเธอและพวกเขาเหล่านี้จะมีธงชาติของอเมริกาคลุมอยู่ จากการที่ทั้งหมดที่กล่าวมาต่างรับใช้ชาติในฐานะทหารกันทุกคน ดังนั้นไม่มีใครที่จะให้ความเคารพธงชาติมากกว่าเธออีกแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ให้ความเคารพสิทธิ์ในการประท้วงเช่นกันค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ นางสาวแทมมี่ ดักเวิร์ธ สวสหรัฐ จากรัฐอิลลินอยส์นั้นพูดคุยอย่างสนุกสนานกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสเดินทางมาเยือนที่ประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไลเกอร์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ